น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกเด้อค่ะ อีหลาขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกเด้อค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหลาตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหกนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกเด้อค่ะ อีหลาขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหลาตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหกนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกเด้อค่ะ อีหลาขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหลาตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหกนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกเด้อค่ะ อีหลาขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหลาตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหกนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะ อีหล่าขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกเด้อค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหล่าตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะ อีหล่าขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหล่าตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะ อีหล่าขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหล่าตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะ อีหล่าขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหล่าตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคก็สามารถซื้อกลุ่มปิดหรือว่าไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อค่ะ